สวัสดีค่ะ Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะ มาต้มไข่นะคะ4ฟองเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดแล้วนะคะ ก็จะ เอาลง ทีละฟองฟองนะทุกคนโอ๊ยก่อนแตกอย่างเงี้ย เอาลงทีละฟองนะคะ เอาลงทีละฟองฟอง ก็ต้องใส่เกลือ2ช้อนเล็กนะคะ ก็รอก่อนนะคะ ก็ไปสัก 2-3 นาทีก่อนนะคะ เกลือเลยค่ะ ต้องเตรียมใส่เกลือเลยนะคะ2ช้อน2ช้อนเต็มเลยนะคะทุกคน โอ้โห มันหล่นนะทุกคน มันหล่นนิดนึงนะคะ ก็ต้องใส่จิ๊บเดียวนะคะ ก็คือต้มไข่10ฟองทานนะคะ ทานทำกินเองเลยค่ะ ก็ต้องรอก่อน แป๊บนึงนะคะทุกคนก็นี่คือต้มตรงที่นะคะ แล้วก็ปิดแก๊สแต่ถ้าสุกก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ เราจะรู้ไหมว่ามันสุก แป๊บนึงนะคะ ก็ต้องรอ 2-3 นาทีก่อนนะคะ ก็จะประมาณ 2-3 นาทีก็มาเจอกันกับไข่เลย มันก็จะสุกเลย ทุกคนก็ต้องรอก่อนนะคะ ขอไปต้องรอก่อนแป๊บนึงนะคะ นาทีเหลือ 2-3 นาที 5 นาทีเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ หนูก็จะพูด ถ้าประมาณไหนที่หนูทำได้ต้มมาม่าต้มไข่ก็จะทำกินทอดไข่เจียวอะไรก็ทอดไข่ดาวก็ทำกินได้ค่ะ ก็คืออันนี้ก็จะมาต้มไข่กินเองนะคะ ก็จะลองดูตัวเองจะทำเป็นไหมอย่างนั้นก็ทำแล้วนะคะ ก็คือ10ฟองค่ะ ก็อยู่ที่ตรงนั้นเลยนะคะ ประมาณ5นาทีนะคะ ต้องรอค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะสุกแล้วใช่ไหมก็ต้องรอถ้ามันสุกแล้วก็จะเอาขึ้นเลยค่ะ ก็จะไปปอกไปทานเลยนะคะ ประมาณ5นาทีค่ะ เอาเวลาแบบนะคะ ก็ไข่มันสุกแล้วนะคะ แล้วก็จะไปปิดแก๊สเอาขึ้นมาเลยนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะแป๊บนึงนะคะ ก็มาดูเลยนะคะ ก็คือจะเตรียมเนี่ยค่ะปิดแก๊สเลยนะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็คือปิดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเตรียมถ้วยกันค่ะ ก็จะตักขึ้น เตรียมตักมันขึ้นเลยนะคะ มันคงจะร้อนนะคะทุกคนก็ต้อง ตักผิดอันนะคะทุกคน เราต้องตักใส่ตรงนี้ เราต้องตักใส่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาน้ำมาใส่ แป๊บนึงนะคะ ก็จะตักขึ้นเลยจ้า 4 ฟองจ้า นี่นะคะ ก็4 ฟองลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นยางมะตูมหรือสุกมากเลยนะคะ ก็ประมาณ 5 นาทีนั่นแหละค่ะ ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ทุกคน ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ 4 ฟองเลยจ้า นี่ค่ะ เห็นนะคะ ก็เห็นประมาณ 2 ฟองแล้วเนาะ เราก็จะเปิดน้ำใส่ อย่าให้มันร้อนนะคะ ทุกคน ก็อย่าให้ประมาณท่วมไข่นะคะ ทุกคนก็ขอไข่เปิดน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะ ก็ขึ้นแล้ว ก็เตรียมตัวปอกเลยนะคะ ก็จะ นี่ค่ะ ก็ประมาณท่วมไข่แล้วทุกคน ก็คือท่วมไข่4 ฟองแล้วนะคะ ก็จะปอกเลยค่ะ ทุกคนกินไข่เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไข่เป็ดมีประโยชน์มากเลยค่ะ ทำให้ น้องๆเรียนหนังสือเก่งด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็โรคมันระบาดต้องกินไข่หน่อยนะคะ ก็รักษามีการออกกำลังกายกินไข่มีประโยชน์ กิน 4-5 ฟองก็ได้นะคะ จะกินกี่ฟองก็ได้ค่ะ แต่ขอก็ให้กินไข่ต้มนะคะ มันมีประโยชน์มากเลยค่ะ หนูชอบกิน 4-5 ฟองเยอะมากเลยค่ะ เป็นไข่ต้มที่อร่อยค่ะ ไข่เจียวก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็กำลังปอกไข่นะคะ ก็พูดไปด้วยทำไปด้วยนี่แหละค่ะ ก็ไข่มีประโยชน์นะคะ ส่วนมาก กินวันละฟองก็ได้ค่ะ ส่วนมากเด็กๆต้องกินไข่แดง ส่วนมากผู้ใหญ่จะกินไข่ขาวนะคะ อันนี้คือบางคนก็เด็กๆอาจจะกินไข่ขาว บางคนก็กินไข่แดงนะคะ บางคนเด็กๆก็กินทั้งลูกเลยนะคะ ไข่ขาวไข่แดงนะคะ อันนี้พอดีสุกพอดีนะคะ อันนี้อาจจะเป็นยางมะตูมก็ได้นะคะ ขึ้นเร็วเกินนะคะ ก็ประมาณดีแล้วแหละค่ะที่หนูเร็ว มันจะไม่ได้อะไร นี่ขอตอกหน่อยนะคะ ขออนุญาตตอกค่ะ เสียงมันดังก่อน เอ้ยมันตอกไม่ได้ค่ะทุกคน โอเคได้แล้วนะคะ ก็คือตอกฟองที่สองเราจะกินให้หมด4 ฟองเลยจ้า เพราะว่า มันอร่อยไง หรือจะหมดไหมนอน ก็มีต้มปลาด้วยนี่แหละค่ะ ก็ต้องปอกให้เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปเก็บด้วยนะคะ ก็ต้องถ่ายคลิป อุ๊ย แกะไข่สวยลูก มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ไข่มีประโยชน์จ้า เนี่ยค่ะ ช่องนุ่นนะคะ กดติดตามให้หน่อยนะ เดี๋ยวใครเป็นคนติดตามก็จะขอขอบคุณนะคะ ใครคอมเมนต์คลิปที่หนูลงบ่อยแล้วก็คอมเมนต์ติดตามแชร์กดแชร์หนูก็จะไปคอมเมนต์กลับขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปหนู โอเคอย่างนี้หนูก็จะไปขอบคุณเขาค่ะ เพราะว่าเขาก็ใจดีที่มากดติดตามให้เรากดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะคอมเมนต์ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปที่3นะคะ ฟองที่3นะคะ3ฟองแล้ว ลูกหรือฟองกันแน่เลยสามารถก็เรียกฟองนะคะ เพราะว่าเรียนคณิตศาสตร์ก็บอกว่าฟองค่ะ ลูกก็ได้หรือเปล่าเลยนะคะ ฟองไข่ ก็ปอกโอ้โห ปอกยากโอ้ยปอกไม่ค่อยยากนะคะ เพราะว่าใส่เกลือมันค่อยปอกง่ายมันค่อยไม่ติดนะคะ เนี่ยปอกก็ง่ายไม่ติดไม่หายเลยจ้า ปอกดีๆนะคะ จะได้กินอร่อยอร่อยจ้า เนี่ย ก็ปอกเป็นลูกโอ้ยฟองที่สามฟองเลยนะ เนี่ยค่ะ ขอเอามาวางไว้เลย ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เตรียมปอก นี่ค่ะก็ต้องปอกให้เสร็จเข้าไป โอ้โห ลูกนี้ลูกสวยค่ะมีแต่ลูกสวยๆเลยนะ ลูกนี้ก็ออกจะสวยเยอะกว่าเพื่อนแล้วกันนะคะ ต้มดีมีมารยาทนะคะ ไข่มีประโยชน์นะคะส่วนมากอยากให้น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะใครที่รับชมก็กินไข่ตอนเช้านะคะมันจะได้มีประโยชน์ผักก็เหมือนกันนะคะเช่นกันค่ะ อันนี้หนูก็จะไปเททิ้งเลยนะคะหนูขอล้างกล้องก่อนล้างมือก่อนนะคะก็ จะเอาไปเททิ้งก่อน เอาก็คือปอกไข่เสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะคะฟองสวยมากเลยค่ะสีฟอง ที่หนู จะกินนี่แหละค่ะเป็นสีฟองนะคะขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ก็มาตรงที่โต๊ะกินข้าวแล้วนะคะหนูก็ยกมาต้มไข่ค่ะสี่ฟองต้มปลาไข่มดแดงกับ ไข่ มันทอดคอดไปด้วยกันนะทุกคน ก็คือว่าขออภัยนะคะที่บอกว่าทุกคนหนูขอโทษค่ะ ก็คือว่าไข่มดแดงกับไข่นะคะไข่เจียวอะไรนี่แหละค่ะก็จะมากินไข่ต้มก่อนเลยนะคะ อยากกินไข่ต้มมานานแล้วนะคะเมื่อเช้า อันนี้ก็คือต้มกินเองสุกหรือไม่สุกก็ต้องลองดูนะคะอุ้ยสุกอยู่นะ มากินด้วยกันเนี่ยเด้อจ้า คิดถึงคนที่ต้มให้หนูจังเลย เขาไม่มานั่งทานด้วยอ่ะ อันนี้คือหนูต้มเองนะ แต่คนที่เขาเคยต้มให้หนูตอนเด็กๆ คิดถึงเขาค่ะ คุณยาย ยายไม่ได้มากินด้วยค่ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ มาค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะคะ อร่อยจ้ะ ก็จะกินต้มไข่ค่ะ ชอบค่ะ ขออนุญาตใส่ซอสเยอะๆ แหน่เด้อจ้า บ่ได้กินเค็มดอกจ้า ให้มันนัวเข้ากันนี่ล่ะจ้า ป่นบ่ได้ป่นซ้ำ กินต้มไข่นี่ล่ะจ้า เลยบ่ได้ป่น แซ่บจ้า ค่ะ มื้อมีเวลาก็จะทอดไข่เจียวให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้ก็กินไข่ต้มนี่ล่ะจ้า จ้า อ๋อ ก็กินอยู่นะจ้า อยากกินต้มไข่จ้า หนูต้มสี่ฟอง มากินแหน่ มากินนำกันเด้อจ้า อยากกินข้าวจ้า ชอบกินไข่ขาวไข่แดงจ้า ชอบใส่ซอส มากินเป็นหมู่นะจ้า อันนี้อาจจะกินเบิดฟองก็ได้ อันนี้กินข้าวเที่ยงนะจ๊ะ มื้อเช้าบ่ได้ถ่ายจ้า เลยบ่ได้ต้ม มื้อเช้าจัดเบิดจ้ะ ขออนุญาตแป๊บนึง ไปกินน้ำนะจ๊ะ หิวน้ำ ไอ้จะกินคำเล็กๆ นะจ๊ะ เพราะว่าเขากินคุยไปนำนะจ๊ะ ฟองที่สองแล้วจ้ะ ก็จะเอาซอสใส่ตรงกลางเลยจ้ะ อุ๊ย อันนี้คล้ายๆ ยางมะตูมแต่กะสุกแน่ ประมาณ 4 นาที 30 วินาทีหรือเปล่านี่แหละจ้ะ เพราะว่าหนูต้มเอานี่แหละจ้ะ แบบนี้จ้ะ <coughs> ฟองที่สองจ้ะ แซ่บหลาย มากิน มากินจ้ะ มากินนำหนูแหน่เด้อจ้า กะวันใดกะมีต้มมาม่าก็กินต้มมาม่าจ้ะ คนก็กินต้มไข่ต้มปลาจ้ะ กระทางเขา อยากลุกไปเอาน้ำจังเลยอ่ะ แต่ก็ต้องนั่งทานก่อนนะคะ แล้วกินเสร็จกะ บางคนจะถ่ายหลายคลิปบ่น้อ คลิปใดกะ ถ้าคลิปใดก็ยังบ่ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งให้แหน่เด้อจ้า เบิ่งย้อนหลังได้จ้า อยู่ที่ยูทูบ นุ่นนุ่นแชนแนลเด้อจ้า อันนี้ก็ต้มปลาเด้อจ้า มากินนำกัน หลายอย่างเลย มื้อนี้มีสามอย่างจ้า โอ้ แซ่บจ้า ก็ต้มปลา ทั้งหมดเลยจ้ะ ไข่ต้มนะคะ เหลือสองฟอง ใส่ได้จ้ะ อันนี้ก็เก็บเสร็จแล้วเด้อค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุชนุ่นแชนแนลด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย